แปลงร่างอาร์เมอร์ได้แล้วก็ต้องแปลงร่างธรรมดาได้ด้วยช้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนครับผมเป็น request จากน้องคนหนึ่งนะครับผมได้ลงคลิปที่เป็นการโจเกรสแปลงร่างไปนะของภาค2นะครับแล้วก็น้องมาคอมเมนต์ว่าอยากดูการแปลงร่างตัวเต็มวัยของภาค Zero Two ด้วยนะครับผมทันทีที่ผมอ่าน request นี้เสร็จปุ๊บคำถามแรกที่ผุดขึ้นในหัวผมคือกูลืมไปได้ไงวะนะครับคือหัวข้อนี้ผมไม่เคยคิดจะทำเลยนะแล้วก็ไปดูในสคริปต์ที่แบบว่าเตรียมไว้เนาะไม่มีหัวข้อนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอลัดคิวให้เลยครับผมอยากทำนะครับเรื่องของการแปลงร่างตัวเต็มวัยของเด็กที่ถูกเลือกในภาค2นะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเด็กที่ถูกเลือกในภาค2นะครับมีทั้งหมด6คนเนาะก็คือไดสุเกะมิยาโกะอิโอริอิโจจิเคนแล้วก็ฮิคาริกับทาเครุนะครับซึ่งเด็กที่ถูกเลือก3คนหลังนะครับเคนฮิคาริแล้วก็ทาเครุเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกเลือกที่มาก่อนนะครับแล้วก็ไดสุเกะอิโอริแล้วก็มิยาโกะเนี่ยเข้ามาทีหลังนะครับมาจากเรื่องของการที่เจอกับดิจิเมนทัลนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องของการแปลงร่างที่เป็นตัวเต็มวัยของเด็กที่ถูกเลือกในภาค2ผมก็เลยจะเล่า3ตัวนี้เป็นหลักนะครับแต่ว่าอีก3คนก็อาจจะมีการพูดถึงเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เรื่องราวของการแปลงร่างตัวเต็มวัยผมจะบอกว่าของภาคนี้นะครับก็คือจะมี3ตัวเนาะก็คือมี XVmon Aquidramon แล้วก็ Ankylomon นะครับซึ่งเรื่องราวของการแปลงร่างมันจะไม่ใช่แค่ว่าเด็กที่ถูกเลือกคู่หูของตัวเองเจออันตรายอย่างเดียวแล้วก็สามารถแปลงร่างได้นะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องราวการแปลงร่างที่ค่อนข้างจะเล่าได้ในต่างมุมนะครับผมของแต่ละคนเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับเริ่มจากไดซุเกะก่อนนะครับหลังจากที่ดิจิมอนไคเซอร์หายไปจากโลกดิจิมอนแล้วนะครับพวกแบบโลกดิจิตอลเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเยอะนะครับมี Dark Tower ถูกตั้งขึ้นอยู่มากมายแล้วก็อิจิโจจิเคนเนี่ยเขาก็ได้กลับเป็นปกติแล้วนะครับแล้วก็ได้เจอกับวอร์มอนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพวกไดซุเกะก็ต้องมาช่วยกันในการที่จะฟื้นฟูบูรณะโลกดิจิตอลนะครับซึ่งที่ที่แรกที่ไปเลยก็คือจะเป็นคล้ายๆที่เป็นแบบพื้นที่ที่มีชายฝั่งทะเลนะครับก็คือตอนนั้นก็คือจะเป็นมีพวกป่ามีทะเลสาบมีชายฝั่งทะเลแล้วทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับโดยที่ต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขของการแปลงร่างของไดซุเกะเนี่ยตอนแรกไดซุเกะก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเด็กที่ถูกเลือกต้องอยู่ในอันตรายเขาถึงจะแปลงร่างได้ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าแรงจูงใจของไดซุเกะจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าเขาเคยเห็นฮิคาริกับทาเครุเนี่ยสนิทกันเหลือเกินนะครับแล้วก็เกิดความหึงซึ่งไอ้ทาเครุกับฮิคาริเนี่ยต้องบอกว่าเขาสนิทกันในเชิงที่ว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กที่ถูกเลือกรุ่นแรกนะครับแต่ว่าไดซุเกะเนี่ยเขาแอบชอบฮิคาริอยู่แบบ ออกหน้าออกตามากนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไดซุเกะก็มีความหึงเกิดขึ้นนะครับแล้วไดซุเกะไม่พอนะวีมอนนะครับผมตอนนั้นสถานการณ์อยู่ที่โรงเรียนเนาะก็คือจีบิมอนก็อยู่กับไอเทลมอนแล้วก็ปาตามอนทีนี้เนี่ยจีบิมอนเขาก็หึงไงหึงแบบว่าเทลมอนแบบทำไมสนิทกับปาตามอนจังเลยนู่นนี่นั่นนะครับก็ความหึงตรงนี้ของทั้งคู่ที่มันเกิดขึ้นก็เลยอยากจะแปลงร่างเท่ๆให้ฮิคาริจังได้เห็นนะครับแล้วก็จะได้สนิทสนมกับฮิคาริจังบ้างนู่นนี่นั่นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอไดซุเกะในระหว่างที่เขาทำงานฟื้นฟูบูรณะโลกดิจิตอลอยู่เนี่ยเขามีความคิดตรงนี้บรรเจิดขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องสร้างสถานการณ์ให้เราตกอยู่ในอันตรายเสร็จปุ๊บเนี่ยวีมอนจะได้เข้ามาช่วยเราแปลงร่างเป็นร่างตัวเต็มวัยให้แบบช่วยเหลือได้ นะครับแล้วไดซุเกะก็วางแผนกับพวกดิจิมอนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับซึ่งก็จะมีเป็นเรดเวจิมอนแล้วก็จะมีเป็นนูเมมอนนะครับซึ่งไอ้2ตัวเนี้ยมันก็ช่วยกันก่อร่างสร้างตัวขึ้นมากลายเป็นแบบดิจิมอนตัวใหญ่ยักษ์นะครับแล้วก็จะเข้ามาเล่นงานไดซุเกะและทีนี้ไดซุเกะก็บอกว่าเฮ้ยไอ้วีมอนฉันตกอยู่ในอันตรายแล้วนายรีบแปลงร่างตัวเต็มวัยสินะครับผมซึ่งการแปลงร่างตัวเต็มวัยที่ไดซุเกะคาดหวังไว้นะครับก็มีการคุยกับวีมอนก่อนนะครับนายเนี่ยจะต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแองเจมอนให้ได้นะครับซึ่งแบบอุลตร้าแองเจมอนน่ารักอะนะครับผมก็ภาพที่เห็นก็ตามนี้เลยนะครับอุลตร้าแองเจมอนที่อยู่ในหัวของไดซุเกะนะแต่ว่าตอนนั้นที่ไอ้นูเมมอนกับเรดเวจิมอนเข้ามาช่วยนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถแปลงร่างตัวเต็มวัยได้แล้วทีนี้ไดซุเกะก็เลยคิดแผนต่อไปก็คือทำให้วีมอนโกรธนะครับพอวีมอนโกรธเสร็จปุ๊บเนี่ยไล่มาแล้วทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายด้วยการแบบเด็ดสะพานไอ้ตอนนั้นมันมีสะพานเชือกอยู่ไดซุเกะก็วิ่งไปที่สะพานเชือกแล้วก็ดึงสะพานเชือกให้ขาดลงนะครับสะพานเชือกมันก็ขาดง่ายเกินนะครับผมพอสะพานเชือกขาดปุ๊บเนี่ยวีมอนกับไดซุเกะก็ตกลงไปข้างล่างนะครับและระหว่างที่ตกปุ๊บเนี่ยวีมอนก็กำลังจะแปลงร่างแต่แปลงร่างยังไม่ทันได้เลยนะครับก็ร่วงลงไปที่เขาเรียกว่าแม่น้ำนะครับที่อยู่ด้านล่างเนาะพอร่วงลงไปที่แม่น้ำเสร็จปุ๊บไดซุเกะกับวีมอนก็ไหลไปตามกระแสน้ำนะครับแล้วก็หนีรอดขึ้นมาได้พอหนีรอดขึ้นมาได้ปุ๊บก็ได้เจอกับศัตรูตัวหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ดิจิมอนที่เลวร้ายอะไรนะครับก็คือโตตามอนนั่นเองนะครับโตตามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนเต่านะครับที่มีคล้ายๆเป็นหนามแหลมอยู่ที่กระดองของเขานะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันคือว่าไดซุเกะกับวีมอนเนี่ยทะลึ่งไงไปเห็นไอ้โตตามอนเนี่ยมันกำลังฉี่อยู่นะครับคุณนึกภาพว่าถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่คุณกำลังยืนฉี่อย่างสบายใจอยู่นะครับแล้วก็มีใครเข้ามาเห็นเข้าคุณจะอารมณ์ดีได้ไหมก็คงไม่นะครับโตตามอนก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับโตตามอนนี่คือโกรธจริงโกรธจังนะครับผมก็คือฉี่เสร็จแล้วปุ๊บมีไอ้ใครไม่รู้มาเห็นปุ๊บเนี่ยก็วิ่งไล่ไดซุเกะกับวีมอนนะครับซึ่งหลายๆคนก็พยายามจะช่วยเหลือนะครับแต่ว่าไม่เอาดีกว่ามันดูแบบ ไร้สาระมากเลยนะครับไดซุเกะแม่งจะทำบ้าบออะไรนะครับแล้วก็ไดซุเกะกับวีมอนก็วิ่งหนีไปเรื่อยนะครับในบริเวณนั้นก็คือหนีไปเจอทุกคนอ่ะเพราะว่าวิ่งหนีไปปุ๊บเนี่ย ก็ไปถึงจุดจนมุมนะครับก็คือไปเจอที่เหวที่หนึ่งไอ้โตตามอนก็ยังโกรธใหญ่เลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไดซุเกะก็ไปขอร้องบางอย่างกับโตตามอนนะครับว่าถ้านายจะเล่นงานอะไรฉันเนี่ยนายช่วยล้างมือก่อนได้หรือเปล่าเพราะว่านายเพิ่งฉี่มา <laughs> นะครับผมซึ่งพอพูดไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้โตตามอนมันก็โกรธนะครับวีมอนก็บอกว่าไดซุเกะนายพูดอะไรอ่ะโตตามอนมันโกรธยิ่งกว่าเดิมแล้วนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้วีมอนก็เลยแปลงร่างได้นะตรงนี้นะครับซึ่งไดซุเกะก็อยู่ๆก็จะแปลงร่างได้ก็แปลงร่างได้ซะอย่างนั้นเลยนะผมใช้คำนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกที่เล่นแผนของไอ้เวจิมอนเรดเวจิมอนกับนูเมมอนใช่ไหมก็แปลงไม่ได้นะครับแล้วขณะที่ว่าตัวเองแบบทำให้ตัวเองตกลงในสะพานอันตรายมากนะตรงนั้นน่ะก็ยังแปลงร่างไม่ได้นะครับแต่ว่าพอบทจะแปลงร่างต่อสู้กับโตตามอนเนี่ยก็สามารถแปลงได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็น X Vmon ได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง X Vmon ก็เป็นดิจิมอนมังกรมายานะครับซึ่งมีความเท่พอสมควรเลยนะครับก็คือเป็นเหมือน Vmon ที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ที่หน้าอกเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว X นะครับผมแล้วก็สามารถต่อสู้กับโตตามอนได้นะครับใช้ X Laser ที่เป็นท่าไม้ตายเนี่ยในการยิงโตตามอนร่วงลงไปที่ด้านล่างเหวนะครับแล้วพอร่วงไปที่ด้านล่างเหวปุ๊บเนี่ยโตตามอนมันจะฉี่อีกรอบนึงนะครับพอมันจะฉี่อีกรอบนึงปุ๊บเนี่ยไดซุเกะกับ X Vmon ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้รอบนี้เราต้องไม่ดูนะครับพอฉี่เสร็จปุ๊บก็ล้างมือนะครับถือว่าเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีความน่ารักนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าโกรธนิดนึงแหละตอนแบบว่ามีใครมาเห็นเราฉี่ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็จบลงได้ด้วยดีแล้วก็ไดสุเกะก็สามารถเคลียร์เงื่อนไขการแปลงร่างเป็นตัวเต็มวัยได้นะครับก็คือวีมอนสามารถแปลงร่างเป็น X วีมอนได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองครับผม step ต่อมานะครับผมคนที่ 2 ที่แปลงร่างได้ก็คืออิโอรินั่นเองนะครับหลังจากที่เคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งอันนั้นเป็นหมู่บ้านของปูนิมอนนะครับแล้วก็ เด็กๆที่ถูกเลือกเขาจะได้เห็นว่ามี Dark Tower ตั้งอยู่นะครับแล้วว่ามี Dark Tower ตั้งอยู่ปุ๊บเนี่ย Dark Tower นะครับกลไกแล้วก็ฟังก์ชันของมันเนี่ยทำให้ดิจิมอนไม่สามารถแปลงร่างตามปกติได้นะครับซึ่งตอนนั้นเราก็จะได้เห็นแล้วว่าวีมอนพยายามจะแปลงร่างแต่ว่าก็แปลงร่างเป็น X วีมอนไม่ได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับก็คือว่าแปลงร่างไม่ได้ก็ช่วยพวกดิจิมอนเท่าที่ช่วยได้แล้วกันนะครับพอมันจะมีฉากหนึ่งที่เอโอริเนี่ยเขาเข้าไปในคล้ายๆเป็นใต้ดินเนาะกับอามาดิมอนนะครับตอนนั้นก็คือว่าไปเจอกับ Thunderballmon นะครับโดยที่ว่า Thunderballmon เนี่ยเขาโผล่มายังไงไม่รู้นะครับแล้วในจังหวะที่ Thunderballmon โผล่มาปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนตรง Dark Tower ที่อยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วพอไอ้ Thunderballmon โผล่มาปุ๊บอามาดิมอนก็แปลงร่างเป็นดิกมอนเข้าต่อสู้กับ Thunderballmon นะครับแต่ว่านี้เราก็จะได้รู้ว่า Thunderballmon มันตัวเล็กมากครับผมเราจะมองไม่เห็นเลยด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็เล่นงานได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่ามันปกติแล้วพวกเด็กๆที่ถูกเลือกเขาจะไม่ฆ่าดิจิมอนนะครับทีนี้เนี่ยพอดิกมอนสู้ไม่ได้เสร็จปุ๊บก็กลับเป็นอามาดิมอนพอกลับเป็นอามาดิมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็ทำให้อามาดิมอนสามารถแปลงร่างเป็นอังคิโลมอนได้โดยที่แบบเมื่อกี้ไอ้วีมอนยังแปลงร่างไม่ได้เลยนะครับอิวดี้ก็สงสัยเนาะแล้วก็พอเป็นอังคิโลมอนปุ๊บอังคิโลมอนก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับแล้วก็ส่งตัวอิโอริลงไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็ตัวเองจะไปสู้กับทันเดอร์บอลมอนแต่ว่าอิโอริก็ห้ามปรามนิดนึงว่าเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะคืออย่าไปฆ่ามันนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอังคิโลมอนก็บอกว่าแค่จะปัดเป่ามันไปให้แบบไปไกลๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นดิจิมอนป่าที่แบบว่ามีความแบบว่าดุดันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นดิจิมอน Dark Tower นะครับและทีนี้เนี่ยการต่อสู้มันก็ค่อนข้างจะยืดเยื้อเพราะว่าไม่สามารถจัดการกับทันเดอร์บอลมอนได้มันตัวเล็กแล้วมันก็เร็วด้วยไงมันก็เลยแบบเล่นงานอังคิโลมอนได้นะครับแล้วพอมันเล่นงานอังคิโลมอนไปเสร็จปุ๊บอิโอริก็โดนลูกหลงเข้าไปเนาะพอโดนลูกหลงเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยปลิวเข้าไปตามกระแสของไอ้พื้นดินที่แบบว่าแตกกระจายเป็นหินนะครับแล้วก็ไปเจอกับสติงมอนนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกคนยังไม่รู้ว่าเนี่ยมันคือสติงมอนมันคือตัวอะไรนะครับแล้วสติงมอนก็เข้าต่อสู้กับทันเดอร์บอลมอนนะเสร็จปุ๊บเนี่ยการต่อสู้ก็คือว่าสติงมอนใช้ Spiking Finish ในการที่จะปิดฉากทันเดอร์บอลมอนนะครับแล้วทันเดอร์บอลมอนก็ถูกกำจัดไปแล้วตัวเด็กที่ถูกเลือกก็ตกใจว่าโอ้ดิจิมอนตัวนี้ทำไมมันโหดร้ายจังเลยมันฆ่าดิจิมอนต่อหน้าต่อตาเราเลยหรือนี่นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยสติงมอนก็บินไปนะครับบินไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าอ้าวอิจิโจจิเคนมาที่โลกดิจิตอลแล้วนะครับแล้วคราวนี้มาในฐานะที่เป็นอิจิโจจิเคนนะครับไม่ใช่ดิจิมอนไคเซอร์แล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทุกคนก็ตกใจว่าเขามาได้ยังไงแล้วทำไมวอร์มอนถึงฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วทำไมต้องฆ่าดิจิมอนเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งเคนก็ไม่พูดอะไรครับก็เดินหนีจากไปเลยครับผมก็ไม่คงไม่มีอะไรจะพูดเนาะเพราะว่าเคนเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่เขาได้วอร์มอนคืนมาปุ๊บเนี่ยเขาก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วนะครับไม่ใช่ดิจิมอนไคเซอร์อีกต่อไปแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำไว้นะครับก็คือการที่ต้องทำลาย Dark Tower ให้หมดไปจากโลกดิจิตอลนั่นเองครับแต่ในสถานการณ์นี้คนที่มีคำถามหลักเกิดขึ้นมาเลยก็คือจะเป็นมิยาโกะกับอิโอรินะครับอิโอริสงสัยว่าทำไมคนอย่างคุณต้องมาช่วยผมด้วยแล้วช่วยเพื่ออะไรคือแบบงงอ่ะคือเพราะว่าอิโอริเนี่ยเขาต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความชิงชังดิจิมอนไคเซอร์มากที่สุดเลยนะครับก็คือว่า พอมีการพูดถึงดิจิมอนไคเซอร์ปุ๊บเนี่ยไม่มีการแบบว่าจะให้อภัยเลยนะครับผมโกรธมากผมลองคิดทุกคนลองคิดถึงความรู้สึกว่าดิจิมอนที่เคยโดนไคเซอร์ทำร้ายดูสินะครับก็อิโอริจะเป็นคนที่โกรธอิจิโจจิเคนมากที่สุดนะครับแต่ว่ามิยาโกะก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นแต่ว่าความเชื่อใจมันก็ไม่มีให้ขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันก็ยังเห็นว่าไออิจิโจจิเคนเนี่ยเขายังฆ่าดิจิมอนอยู่นะก็เลยแบบว่ายังไม่พร้อมที่จะรับอิจิโจจิเคนเข้ามาเป็นพวกนะครับในทางกลับกันไดสุเกะเนี่ยเป็นคนที่เชียร์มากเลยว่าแบบอยากให้อิจิโจจิเคนเนี่ยเข้ามาเป็นพวกนะแล้วก็ไปคุยกับอิจิโจจิเคนให้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้นายไปขอโทษทุกคนหน่อยได้ไหม ซึ่งเคนก็โอเคนะครับแต่ว่ามิยาโกะเองก็ยังมีคำถามซึ่งตอนเนี้ยเราหลังจากที่เราเห็นว่าไออาร์มาดิมอนแปลงร่างเป็นอังคิโลมอนได้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทอะไรในการต่อสู้เยอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็จะปูมาที่มิยาโกะเนี่ยว่าแบบมิยาโกะเนี่ยเขายังไงไม่รู้อ่ะคือแบบไม่รู้ใจตัวเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะได้เห็นมาตั้งแต่ตอนที่เจอกับมิมี่แล้วนะครับว่าเหมือนมิยาโกะเนี่ยเขาเป็นคนที่อันนี้ผมก็ต้องบอกว่ามิยาโกะเขาเป็นคนเลือดกรุ๊ป AB นะครับคนเลือดกรุ๊ป AB ก็อาจจะแบบถ้ามองในมุมของกลไกแล้วนะครับกรุ๊ปเลือดมันก็อาจจะมีความซับซ้อนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับในความคิดของตัวเองนะครับทีนี้เนี่ยมิยาโกะเองก็ไม่รู้ใจตัวเองนะว่าเขาอยากจะเอายังไงกับอิจิโจจิเคนกันแน่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันก็ชักจูงไปที่ว่ามิมี่กับพาวมอนนะครับเขาดูแลยูคิโบตามอนอยู่แล้วก็ได้เจอกับโกเลมอนซึ่งโกเลมอนตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์เช่นกันนะครับแล้วก็เด็กๆที่ถูกเลือกก็กำลังมาช่วยเหลือนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยมาในร่างอาร์เมอร์กันหมดเลยนะครับแล้วก็เข้าต่อสู้กับโกเลมอนซึ่งอันนี้ผมก็เข้าใจได้นะครับว่าร่างอาร์เมอร์5ตัวสู้กับโกเลมอนตัวเดียวไม่ได้คือทุกคนไม่เอาจริงครับเท่าที่ดูจากบทสนทนาที่ไดสุเกะพูดนะว่าแบบตอนแรกพวกเราไม่เอาจริงท่านั้นเนี่ยไอ้โกเลมอนถ้ามันจะคิดจะทำลายเขื่อนจริงๆพวกเราก็ต้องเอาจริงเอาจริงในที่นี้คือต้องกำจัดโกเลมอนจริงๆนะครับกำจัดก็คือการฆ่านั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ไดสุเกะเนี่ยค่อนข้างอยากจะตัดสินใจแบบนี้แต่ว่าทุกคนไม่เอาครับผมโดยเฉพาะอิโอริก็เหมือนกันนะครับผมเขาพูดว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนั้นเราก็ไม่ต่างจากอิจิโจจิเคนหรือดิจิมอนไคเซอร์นะสิที่แบบว่าฆ่าดิจิมอนได้โดยแบบว่าไม่มีความรู้สึกนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ไดสุเกะก็ยังเชียร์อยู่นะว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าอิจิโจจิเคนเขาจะฆ่าดิจิมอนเนี่ยเขาต้องมีเหตุผลของเขาสินะครับก็คือไดสุเกะเนี่ยไม่ตัดสินอิจิโจจิเคนนะครับแต่ว่ามิยาโกะเองที่ดูอยู่อีกจุดหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมเดซุเกะถึงสามารถเชื่อใจเคนได้ขนาดนี้นะครับแล้วหรือว่าเรามีความอ่อนหัดมากเกินไปเราก็เลยไม่สามารถตัดสินใจแบบอิจิโจจิเคนได้เหรอหรือว่าอิจิโจจิเคนเขารู้ว่ายังไงก็ต้องฆ่าดิจิมอนตัวนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยคือเหมือนกับมิยาโกะก็มีความคิดที่มันตีกันอยู่ในหัวนะครับแล้วก็ความรู้สึกนี้มันก็ยังวนเวียนอยู่ในขณะที่วนเวียนอยู่นั้นเนี่ยโกเลมอนมันก็กำลังจะทำลายเขื่อนแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะที่กำลังจะทำลายเขื่อนได้นะครับเขาก็เล่นงานพวกดิจิมอนก่อนแล้วพอโกเลมอนเล่นงานพวกดิจิมอนของเด็กๆที่ถูกเลือกเสร็จปุ๊บนะครับมิมี่ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะติดต่ออิจิโจจิเคนเองนะครับก็คือมิยาโกะมีเมลของอิจิโจจิเคนอยู่เนาะก็คือส่งเมลไปหาเคนนะครับแล้วพอเคนมาปุ๊บเนี่ยก็มาหยุดโกเลมอนได้ทันท่วงทีก่อนที่โกเลมอนจะต่อยเขื่อนแตกนะครับก็พอมาเสร็จปุ๊บสติงมอนก็ต่อสู้กับโกเลมอนอยู่นะครับแต่ว่า1ต่อ1ก็ลำบากเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยพาวมอนก็ตื่นพอดีนะครับแล้วพาวมอนก็เล่าให้ฟังว่าไอ้ดิจิมอนตัวนี้มันคือดาร์คทาวเวอร์นะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงทันเดอร์บอลมอนตอนที่อิวริเจอก็คือว่าตอนนั้นไอ้ดาร์คทาวเวอร์มันหายไปนะครับแล้วก็ทันเดอร์บอลมอนจู่ๆก็โผล่มาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเป็นดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์นี่เองซึ่งดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์มันไม่มีชีวิตเราสามารถกำจัดมันได้นะครับซึ่งมิยาโกะเนี่ยเขาก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกตัวนี้ว่าเขาเข้าใจอิจิโจจิเคนผิดนะครับแล้วก็อยากจะขอโทษอิจิโจจิเคนนะก็ ความรู้สึกตรงนี้ของมิยาโกะนะครับมันก็ส่งผลนะครับเป็นความรักนะครับให้ทำให้ฮอกมอนเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นอะควีรามอนได้นะครับชื่อตอนของตอนนี้เท่มากนะครับผมก็คือเป็นชื่อตอนว่าอัศวินแห่งท้องนภาอะควีรามอนนะครับก็คือฮอกมอนเนี่ยแปลงร่างเป็นอะควีรามอนเสร็จปุ๊บก็เข้าต่อสู้ร่วมกับสติงมอนนะครับแล้วก็จัดการโกเลมอนได้สำเร็จเนาะซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่ามิยาโกะเองเขาก็เริ่มเปิดใจให้กับเคนมากขึ้นนะครับก็คือว่ามีการส่งเมลไปทิ้งท้ายนะว่าแบบว่าวันนี้ขอบคุณที่มาช่วยมากเลยนะฉันยังรอวันที่เราจะได้เป็นเพื่อนกันอยู่นะอะไรเงี้ยก็มีการส่งให้กับอิจิโจเคนประมาณนี้นะครับซึ่งเคนเนี่ยเขาก็ยังมีข้อกังขาในใจว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นพวกพ้องของเด็กๆที่ถูกเลือกพวกแบบไดซุเกะนะครับเพราะว่าเหมือนเขาต้องการที่จะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองมากกว่านะครับแต่ว่าเนี่ย key ตัวนี้มันก็ถูกคลายออกด้วยการแปลงร่างโจเกรสที่ผมได้เล่าไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราก็จะได้เห็นว่าการแปลงร่างของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับมันจะอย่างของไดซุเกะเนี่ยก็เป็นการที่ว่าเชื่อมั่นนะครับว่าเขาเนี่ยต้องทำได้นะครับเชื่อปุ๊บแปลงได้เลยนะครับส่วนของอิโอริแปลงได้ด้วยความแบบบังเอิญนิดนึงก็คือ Dark Tower หายไปก็เลยแปลงได้ส่วนมิยาโกะเนี่ยใช้ความรู้สึกเข้ามาเล่นนะครับก็คือทำให้แบบตัวเองรู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องยอมรับในตัวเคนแล้วแล้วก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าตอนนี้เคนคือเพื่อนแล้วนะอะไรเงี้ยความรู้สึกตรงนี้ของมิยาโกะก็ตอบรับทำให้ฮอกมอนสามารถแปลงร่างได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการแปลงร่างตัวเต็มวัยของ3ตัวหลักที่เป็นตัวละครของภาคนี้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าสติงมอนอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่าเขาแปลงร่างได้อะไรยังไงเนาะแต่ว่าเราจะได้เห็นว่าแปลงร่างแล้วเข้ามาช่วยกับอิโอรินะครับกับอังคิโลมอนในการที่จะต่อสู้กับทันเดอร์บอลมอนเลยอยู่ๆก็แปลงร่างได้ซะอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของปาตามอนสามารถแปลงร่างเป็นร่างตัวเต็มวัยได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่าปาตามอนเนี่ยมีการโชว์พาวด้วยนะครับในตอนที่ไปช่วยศึกของแอนโดรมอนเนาะในเมืองจักรกลนะครับตอนนั้นก็คือจะมีพวกศัตรูเป็นกาโดมอนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตอนอยู่นอก Dark Tower เนี่ยก็คือปาตามอนสามารถแปลงร่างปกติได้นะครับก็แปลงเป็นแองเจมอนเท่มากเลยนะครับก็ให้เห็นว่าปาตามอนเนี่ยเขาก็ยังมีการแปลงร่างเป็นสภาวะปกติได้นะครับขอแค่ว่าไม่มี Dark Tower เท่านั้นเองเนาะก็ถือว่าเป็นการแปลงร่างตัวเต็มวัยของเด็กที่ถูกเลือกในภาคนี้นะครับทาเครุกับเคนเนี่ยเขาไม่ค่อยมี story เท่าไหร่ก็คือแปลงร่างได้ตามปกตินะครับแต่ว่า3คนเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังกันตามนั้นละกันเนาะโอเคส่วนเทลมอนไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าเขาเป็นร่างตัวเต็มวัยอยู่แล้วนะครับเคยแปลงร่างเป็นแองเจลวูมอนครั้งหนึ่งตอนที่ไปที่ทะเลมืดเนาะก็มีการเล่าในถึงเรื่องของร่างสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นในภาคที่แล้วก็เป็นตอนนั้นละกันนะครับผมโอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการแปลงร่างตัวเต็มวัยของเด็กที่ถูกเลือกในภาค Zero Two นะครับไดสเกะมิยาโกะแล้วก็อิโอรินั่นเองครับผมท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบ story การแปลงร่างของตัวไหนมากที่สุดก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นนะครับที่ request มาผมก็รู้สึกว่าเป็นหัวข้อที่ <laughs> มันก็น่าทำนะแต่ว่าทำไมเราถึงไม่ได้แบบเตรียมหัวข้อนี้ไว้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ request กันเข้ามานะครับผมวันนี้ผมก็คงมีมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ